สวัสดีครับ นี่คือ Makita M9506 นะครับ เครื่องนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ อาการเป็นไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ รุ่นนี้ Makita นะครับ โดยรวมผมมองว่าน่าใช้นะครับ Makita น่าใช้ เดี๋ยวเราถอดใบเพื่อความปลอดภัยนะครับ หลังจากถอดใบแล้วเราจะมาวัดรวมกันนะครับ วัดรวมถ้ามีการขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ มีค่าโอห์มมีค่าความต้านทานนะครับ เปิดติดแน่นอนนะครับ ส่วนจะเป็นอาการไงเรามาฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับ ฟังเสียงนะครับ เนี่ยครับ มันอาการออกตัวแล้วไฟแลบๆนะครับ แบบว่ามีเสียงช็อตๆนะครับ ก็เปิดมาดูนะครับ ฝุ่นก็มีนะครับ เดี๋ยวเราเป่าฝุ่นทำความสะอาดให้ลูกค้าด้วยนะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดให้เบื้องต้นนะครับ ก็อาจจะไม่ได้สะอาดมากนะครับ แต่จะเอาฝุ่นออกให้เยอะที่สุดนะครับ โดยรวมดูฐานแล้วนะครับ ก็มีเส้นๆนิดๆหน่อยๆนะครับสึกหรอนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าเรามาส่องคอมมิวดูนะครับ เนี่ยครับทุ่นหมดนะครับ ทุ่นหมดถือว่าใช้คุ้มมากนะครับ ทุ่นหมด ถอดเฟืองออกมาดูนะครับ เฟืองยังสวยอยู่เลยนะครับ เฟืองสวยมาก ลูกปืนก็ยังโอเคอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามารื้อชุดหัวกันออกนะครับ เราเช็คความลื่นของชุดหัวก่อนนะครับ ก็ลื่นนะครับ ถือว่าลูกปืนไม่มีแตกไม่มีอะไรนะครับ ลูกปืนนะครับ อาจจะคอนนะครับทำให้ทุ่นเบียดกับขดลวดนะครับ สังเกตที่ทุ่นดูนะครับ แล้วก็ฟังเสียงลูกปืนนะครับ มันจะมีเสียงดังนะครับ เราต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ ลูกปืนเนี่ยครับ ลักษณะทุ่นหมดนะครับ ใช้จนคุ้มนะครับ คุ้มมากนะครับ เนี่ยครับ เสียงลูกปืนก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามารื้อชุดลูกปืนชุดอะไรต่างๆนะครับ เราจะเปลี่ยนทุ่นฐานลูกปืนนะครับ ไหนๆก็รื้อแล้วก็เปลี่ยนทีเดียวเลยนะครับ อันนี้คือฐานใหม่นะครับ ทุ่นใหม่นะครับ ทุ่นเป็นงานเทียบนะครับ งานแท้ก็คงจะไม่ไหวนะครับ ซ่อมไปอย่าหวังว่ามันจะทนกว่าของติดเครื่องนะครับ เพราะฉะนั้นใช้งานก็ควรจะพักมั่งนะครับ เพราะว่าอะไหล่แท้มันยังมีพังเลยนะครับ และอะไหล่ซ่อมไปมันก็จะต้องมีพังบ้างแหละครับ อันนี้เราก็ mark เรียบร้อยนะครับ เช็คความแน่นของน็อตที่เราไขไปเรียบร้อย เดี๋ยวเราใส่ฐานกันนะครับ ก็ใส่ฐานประกอบ body เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินตัวเปล่าโดยที่ไม่ใส่เฟืองนะครับ จะดูว่ามีเสียงอะไรดังไหม นี่ครับ เงียบกิ๊บ เงียบเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาใส่ชุดเฟืองใหญ่กันนะครับ ประกอบเรียบร้อยนะครับ น็อตทุกตัวนะครับ ผมจะ mark ไว้นะครับ ว่าเราไขแน่นแล้วนะครับ ไม่ได้ mark ว่าลูกค้าจะรื้อไม่รื้อนะครับ เราจะ mark ว่าไขแน่นนะครับ เพราะฉะนั้นจะรื้อก็อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ เนี่ยครับเงียบกริบเลยครับ เราแค่ mark ไว้ว่าเป็นสัญลักษณ์ว่าเราไขแน่นแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับกันลืมกันนู่นกันนี่นะครับ ใครสนใจส่งซ่อมก็ตามนี้เลยนะครับ add ไลน์มาคุยกันนะครับ เนี่ยครับเงียบกริบเลยนะครับ เครื่องนี้ถือว่าคุ้มมากนะครับทนมาก ก็ใช้งานก็มีการพักบ้างนะครับอย่าใช้จนโหมเกินไปนะครับ อะไหล่ที่เสียก็จะมีทุ่นฐานลูกปืนนะครับประกอบบางใบให้เรียบร้อยนะครับ เดินตัวเปล่านะครับหินเจียยังไงมันก็มีพังนะครับขนาดไม่ใช้งานนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีการพักบ้างนะครับเครื่องจะได้ไม่ร้อนนะครับ ก็นี่ครับ ส่งงานนะครับ ตามนี้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ขอบคุณครับ